ครับผัดเผ็ดไก่บ้านต่อครับ ใส่แกงครับ ใส่ไก่บ้านลงไปครับ คั่วไก่สุกหน่อยแล้วก็เติมน้ำครับ เราให้ไก่สุกแล้วปรุงเครื่องครับ สุกได้ที่แล้วเราก็ใส่พวก ผักแข้งผักเขือแล้วครับ ผักสมุนไพรกระชายพริกไทยลงไป ปรุงเครื่องครับ ชูรส รสดี น้ำตาล น้ำปลา ซีอิ๊วเด็กสมบูรณ์ครับ จากปรุงเครื่องเสร็จครับขั้นตอนสุดท้าย ใส่ใบโหระพาแต่เราไม่ใช้โหระพาเราใช้ใบกะเพราแดงครับ ลงไปเลย เสร็จพิธีกรรมครับ แล้วเราก็ได้ผัด เผ็ดไก่บ้านใส่มะเขือพวงใส่มะเขือยาวใส่มะเขือสั้นนะครับ ตักใส่จานนะครับ จานเลยครับ เรียบร้อยครับ ผัดเผ็ดไก่บ้านครับใส่มะเขือสั้นมะเขือยาวครับ ไปกินกัน มามาครับกินข้าวกัน ผัดเผ็ดไก่บ้านใส่มะเขือ คั่วไข่ครับ ผัดไข่ อาลุย
แต่อย่างเดียวคือแอปเปิล เน่าเยอะเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรกลัวไป นะ
แต่พรุ่งนี้ลุกมาสะโพก
อืมเดี๋ยวคราวหน้าค่อยขายที่ก่อนก็ได้ คราวหน้าใส่ต้องซาร่าเหมือนเดิมแล้ว
เขาก็ซื้อกันไปใส่กันทั่วประเทศแล้วใครยังไม่มีก็ต้องรีบมีเดี๋ยวไม่มีแล้วต้องรีบซื้อเพิ่มซื้อตุนเพราะว่ารอบนี้รอบสุดท้ายไม่มาแล้วนะคะ
อืม แพงถ้ามันเสียไม่เป็นไรไม่มีมาก อันนี้มันถูกแล้วมันเสียมันก็ไม่ได้อะไรโอเครู้เรื่องไปก่อนก่อน
ดูนิดนึงนะคะปกติแล้วถ้าเป็นกางเกงชั้นในรุ่นชั้นหน้ารุ่นเก่าๆนะ ต้องมีผ้ามาสองชิ้นตรงนี้จะต้องมีตะเข็บต้องมีรอยเย็บใช่ไหมแต่อันนี้เห็นไหมคะว่าไม่มีตะเข็บเลย เพราะว่าเขาเพิ่มเนื้อผ้าตรงนี้มาให้หนามากยิ่งขึ้นแล้วเขามีความหนานุ่มไม่มีการระคายเคืองใดๆและเห็นไหมคะว่าผ้าลูกคอเขาให้มาขนาดนี้แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะทั้งน้องเล็กน้องกลางและน้องใหญ่สามารถ
ตายแล้วป้าก็อย่าลืมให้เราเผื่อด้วยนะ
ได้ขนาดนี้ฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะใส่ได้ทุกไซส์
ใช้จานเต็ม
เดี๋ยว
เป็นชิ้น